สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพนเลิฟทาโร่นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือไพ่ oracle นะคะ มาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าใครนะคะ ที่ไม่อยากให้คุณมีแฟน ด้วยเหตุผลว่าคนสมัยนี้ไว้ใจยาก <laughs> เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa นะคะ มาดูซิใครเขาหวังดีกับคุณ หรือเขาเห็นแก่ตัวกันแน่ พูดแบบนี้อ่ะนะ เขาเป็นใคร คนที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้ได้มาเจอกัน เขาเป็นคนที่บ้างาน แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระมากมาย แล้วมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ เป็นคนชาวแดนไกล เขามองว่าคุณอ่ะสวยเลอค่าหมาเห่า เขาจึงมีความรู้สึกว่า เขาไม่อยากให้ใครได้เป็นแฟนคุณ ไม่อยากให้คุณได้เป็นแฟนใคร เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะได้คุณ เขาจะวิ่งมาหาคุณ แต่ตอนนี้เนี่ย ตัวเขาอ่ะขอเวลาอีกสักหน่อย เพราะเขาอยากที่จะดูให้รู้ว่า คุณน่ะ ไม่ได้สนใจใคร ใช่ไหม คุณไม่ต้องการใคร และคุณก็มีใจให้กับเขา ด้วยหรือเปล่า นั่นแหละ เพราะคุณดูดี คุณมีเสน่ห์ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาจึง มีความเป็นห่วงว่า ถ้าคุณมีแฟนไป แล้วคนคนนั้นไม่ใช่คุณเนี่ย เขาเป็นห่วงคุณอยู่ในทางไกลๆว่า คุณจะปลอดภัยหรือเปล่า แล้วคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์น่ะ ที่มาขอคบคุณเป็นแฟน เขาไว้ใจได้มากขนาดไหน จะดีเหมือนเขาหรือเปล่า หนังหน้าจะเป็นประมาณไหน เขามีความรู้สึกว่า คุณน่ะยังไม่สมควรมีแฟนในเวลานี้ ควรจะทำตัวให้โสด หรือ ปิดกั้นความสัมพันธ์ไว้ก่อน เพื่ออะไร รอใครวะ รอเขาไง เพราะว่าเขาอ่ะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยว เขาตอนนี้เขายุ่งอยู่ เขากำลังตีกันในหัวว่าเขาจะเอาอยัางไง แต่พอเขารู้ว่าถ้าคุณจะมีแฟนเท่านั้นแหละ โอ้โห พลังงานแบบประมาณไม่ไหวแล้วไม่ได้ ไม่ได้ จะนิ่งเฉยอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวจะต้อง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ต้องพบเจอคุณให้ได้เพื่อกันท่า เขาจะเป็นคนที่เป็นแบบ นิสัยแย่มาก ถ้าเผื่อไม่มีคู่แข่งหรืออะไรเงี้ย เขาจะนิ่ง แต่พอมีคู่แข่งคนคนนี้ อยากต้องการชนะใจคุณ หรือต้องการชนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาบอกว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณ เขาไม่อยากให้คุณมีใครนอกจากเขานะ